Sport Rule สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สายการบินแอร์เอเชีย โดยปกติแล้วกฎกอล์ฟจะห้ามไม่ให้นักกอล์ฟนะครับตีลูกกอล์ฟในขณะที่ลูกกำลังเคลื่อนที่ แต่ในกรณีที่นักกอล์ฟกำลังจะตีลูกที่วางอยู่บนแท่นที downswing ลงมาแล้วปรากฏว่าลูกขยับหลุดจากแท่นที กรณีอย่างนี้จะถือเป็นการผิดกฎกอล์ฟที่จะทำให้ถูกโทษปรับหรือไม่
Shake a tambourine and go and get yourself a whistle and blow. Get it. Shake a tambourine and blow. Any kind of whistle, let's blow.
ลูกหล่นจากทีขณะที่กำลังทำดาวสวิง ทำไงต่อ
Shake a tambourine and go and get yourself a whistle and blow.
ครับลูกนี้นะฮะ ผู้เล่นตั้งใจจะตีแล้ว ถูกไหมครับฉะนั้นยังไงก็ต้องนับหนึ่งละ นะฮะแต่ลูกมันเคลื่อนที่ขณะหล่นจากที แปลว่าเขากำลังตีลูกที่กำลังเคลื่อนที่หรือไม่นะครับอันนี้กฎกอล์ฟบอกว่า อนุญาตนะฮะหมายความว่าการตีลูกที่กำลังเคลื่อนที่จาก ลูกที่กำลังหล่นจากทีเนี่ยไม่เป็นไร นะครับ ฉะนั้นอันนี้นับ1สโตรกเท่านั้นไม่ได้มีปรับอะไรนะครับแต่ว่าถ้าลูกนี้ ยังอยู่ในพื้นที่ตั้งทีท่านสามารถหยิบลูกมาตั้งทีใหม่เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ได้แล้วก็ขึ้น2นะครับอันนี้ก็เป็นกฎในพื้นที่ตั้งทีนะครับแต่อันนี้ โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับคือการทำสโตรกกับลูกที่กำลังเคลื่อนที่นะแม้มันจะผิดนะครับแต่ก็นับ1นะครับไม่มีโทษปรับนะครับ แล้วถ้าเขาตีถูกลูกล่ะ นับไหม ก็ยังนับ1นะครับ ตีถูกลูกแล้วแม้ลูกกำลังเคลื่อนที่นะครับแล้วเข้าไปตีมันนะฮะซึ่งปกติกฎกอล์ฟทั่วๆไปนี่จะไม่ให้เล่นถูกไหมต้องให้ลูกหยุดก่อนนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยกฎกอล์ฟยอมนะครับไม่ได้ ไปปรับอะไรเขา แต่ว่าไปเล่นตามสภาพลูกไปอยู่ตรงไหนก็ไปเล่นตรงนั้นนะครับ
I just wanna holler when my soul feel free now. Blow.
Take your tambourine and go and get yourself a whistle and
Blow your whistle. Hey you! Blow your whistle.